มาอีกแล้วค่ะ พบกับไหมเมืองแคน ตื่นเช้ามาก็มาเห็นกล่องพัสดุค่ะ กล่องพัสดุมาจากไส นึกว่าผู้ใดส่งหยังมาให้ กล่องพัสดุมาจากขอนแก่นอีกแล้วค่ะ เปิดขึ้นเบิ่ง มีอิหยังแหน่ เฮามาเบิ่งเด้อค่ะ มีฮอดบักพริก บักนาว ป๊าด บักนาวหรือบักส้มโอนี่ค่ะ หน่วยไข่ใหญ่คักแน่ พุ้นน่ะ บักนาวเด้อค่ะนี่ บักนาวมาจากขอนแก่น มาจากบ้านยายสิทธิ์เอง มีบักฮอดบักฮุ่งน้อย อ่ะ หน่อไม้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกเพิ่นเห็นหน่อไม้งามหลายเพิ่นก็ส่งมาให้อีกแล้วค่ะ หน่อไม้เพิ่นก็อ่อนดีดี ส่งมาทั้งหมดสองกล่อง อ่ะ มาเบิ่งกล่องนี้แม่นอีหยังอีกนี่ บักนาวอีกแล้วค่ะพี่น้อง บักนาวคือกัน บักนาวเพิ่นก็ปานว่าบักส้มเขียวหวานเนาะ หน่วยใหญ่ใหญ่ บักนาวเพิ่นก็เลย หน่อไม้อีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาเฮาก็สิมาพ้อกล่องพัสดุสองกล่อง เฮาก็สิมานั่งแกะ แล้วเฮาก็สิมานั่งปอกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ มานั่งปอกบัดนี้ หน่อไม้อ่อนๆ อ่อนๆ เฮาก็ปอกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง เอาปอกไป หน่อไม้อ่อนๆ ปอกง่ายๆ ค่ะพี่น้อง มันบ่คัน มันบ่มีขนค่ะ หน่อไม้ เฮาก็ปอกไปเรื่อยๆ ค่ะ มันต้องปอกไว้แล้วก็ต้มไว้เนาะค่ะ คันเฮาบ่ปอกมันสิแก่ มันสิแข็ง ยายว่ามาฮอดแล้วให้แกะแล้วก็ปอกแล้วก็ต้มเอาไว้ แล้วก็จั่งค่อยใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากิน แต่ว่ามื้อนี้ไหมเมืองแคนว่าไหมเมืองแคนอยากกินแกงเขียวหวานเนาะค่ะ สิเอาหน่อไม้อ่อนๆ เฮานี่ไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน เฮ็ดแกงเขียวหวานไก่แซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดแกงเขียวหวานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าแกงเขียวหวานหน่อไม้อ่อนๆ มันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวหลังจากเฮาปอกหน่อไม้แล้วๆ เฮาก็สิไปต้มไว้เนาะค่ะ แลงๆ เฮาก็จั่งค่อยสิได้แกง เพราะว่ามื้อนี้ไหมเมืองแคนเข้าเวรค่ะ มื้อนี้ทำงาน work from home ทำงานอยู่บ้าน แลงๆ เฮาก็จั่งสิมาแกงเขียวหวานกินกันเนาะค่ะ เอาปอกไปเรื่อยๆ ปอกได้จักหน่อแล้วล่ะ โอ้ หน่อไม้เพิ่นก็จะแม่นงามเนาะ เป็นตาออนซอนค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ แบบนี้ต้มหวานดีดีเด้ค่ะ แม่เพิ่นก็คิดฮอดลูก อ่ะ พุ้นน่ะ ส่ำนี้ก็กินได้หลายมื้อค่ะพี่น้อง